เพิ่งพูดไม่จะแคสเกมกัน พูด
ให้โยสื่อท่านด้วยนะครับผมจะชื่อชานะครับโอเคนะครับเป็นเกม ของCall of Mini Zombie นะครับวันนี้ผมก็ไม่สบายนะครับหากว่าผมเป็นใครผมชื่อปอนนะครับแล้วอยู่ในกับรายการลำซี่นนท์กันแล้วนะ
MCPPO
แล้วชื่อคลิปของพวกเรานะครับลำซี่พีโอนะ ช่วงนี้ผมก็ไม่ค่อยสบาย โอ้ย รอแป๊บหนึ่งนะวันนี้เราจะมา cast Call Mini Zombie หน้าตาเฮี้ยมากเลยใช่ไหมครับ เนี่ยมันชอบขึ้นมาเนี่ยเกมนี้เป็นเกมออนไลน์เนี่ย จังหวะนี้ก็ มีน้องนิดหน่อย
นะ นะอย่าพูดเสียงดังนะ
นะคุณผู้ชมอาจจะได้ยินเสียงน้องผมคุยเบาๆเล็กๆนะ
แล้วปอก็บอกว่า
ตอนนี้น้องเตอร์ก็ไม่สบายนะครับ
วันนี้ผมจะให้ดูปืนนะนี่คือปืนทั้งหมดที่พวกเรามีนะ คุณนนท์เขาก็กำลังเล่นอยู่นะพวกเราจะขัดตา
1นะครับ2นะครับ3นะครับ4 5 6 R7 R8 R9 เนี่ยผมจะให้ดูทีละอันเลยนะครับ
10 11
ไม่ต้องนับก็ได้นะครับ
12นะ
นี่คือบอมนะครับ
เรามีอยู่14ปืนนั่นเองเนี่ย
เรามีอยู่13ปืนนะครับปืนนี้ยังปลดล็อกยังไม่ได้นะ800,000นะครับผมขี้เกียจเก็บมาเลยครับเพราะมันต้องอัพก่อนนะครับ กว่าจะอัพได้ก็คงน่าจะเสียเป็นล้านนะครับผมบอกได้นะครับ ขนาดปืนนี้ผม อัพมันก็6 ล้าน600,000กว่าแล้วนะครับ
โดยเฉพาะ power เรารีบอัพเนี่ยเดี๋ยวมันจะยิงไม่แรงเนี่ย
120,000 แล้วความเร็วก็เพิ่มขึ้นแล้วนะครับ ผมมีอยู่แค่14ปืนนะผมเกือบได้ครบแล้วนะครับ วันนี้แอนเนาะ ผมขอโทษตัวแทนน้องผมด้วยนะเพราะน้องผมเสียงดังนะครับ
อาจจะเสียงดังนิดนึงนะ
กินหน่อยกินหมีนะครับ
แต่ตอนนี้ผมก็พูดแบบ
กินหมีโคราชนะครับ
ผมแบบต้องเป็นคนพากย์นะ ผมทำงานหนักสุดผมต้องเป็นคนพากย์ นะ
เขาเริ่มแบบ แล้วเขาอยากให้มาพูด
นะ
ผมจะบอกแสง
จังหวะนี้ เบาเสียงก่อนเลยนะครับ เพราะว่าพ่อน้องผมนอนนะเราก็แคสไม่ค่อยจะเสียงดังนะ
เพราะไฟแม่งไม่ดีเลยนะครับ
เราก็จะมาเคลียร์บอสกับคนอื่นกันเลย
โทษทีกับ Wi-Fi ด้วยนะ Wi-Fi มันใช้ไม่ได้ผมใช้เน็ตนะครับ
พี่แน็กโคตรเหมือนเรือดูดิ
ถามว่าทำไมพวกผมต้องแคสเครื่องเดียวกันด้วยก็คือ
ก็ดูดิ
มันคือสไตล์
พี่นนท์อันนี้พี่นนท์กินเป็นหนึ่งใช่ไหม
พี่กินหนึ่งอัน
พี่แน็ก ดูดิเหมือนรถเลย
ไอ้นนท์กินหมี่จอรี่แบร์
พี่แน็กก็ดูดิ และอันนี้พี่นนท์ได้กินไหม
นะฮะ
อย่าง
ยังเลยนะฮะและกูก็ไม่ได้แดกต่อ
นี่พี่แน็ก
นะฮะ
ได้กินอันนี้ใช่ไหม
จังหวะนี้เราก็แบบ
อีกอันนึงของพี่นนท์
ไม่ได้แคสกันมานานถึง1 ปี ทุยนะ
3-4 เดือนแล้วนะครับผมไม่ได้แคสมานานเท่าไหร่นะ
เพิ่งเริ่มต้นแคสเมื่อวานนะ
ทำไมพ่อพี่แน็กต้องห่วง
นะเดี๋ยว
อันน่ะ พ่อพี่ซื้อ
โทรศัพท์แม่ง
พี่ปอนนี้พ่อนักซื้อนะ น่ะ
จะรู้ไหม
เหมือนเนี่ย ขนมไดโนเสาร์เลย พ่อพี่ซื้อ
50
มาแล้วฮะ
อู้
จังหวะนี้มีใครบ้างอ่ะ
เออ ซื้อที่ไหน
มัน50หรือ 30นี่แหละ
เซเว่น เซเว่นรู้ไหม ไม่รู้
นี่นะเดี๋ยวผมจะยืนจ่อให้ดูเลยนะผมยืนจ่อยิงก็ได้นะ
พี่แน็ก พี่แน็กก็ดูดีเหมือนรถไฟอ่ะ
ผมโทษทีกับเน็ตผมด้วยนะครับ
จังหวะนี้ มันอันแหลกนะ
มัน แหลกนิดหน่อยนะครับ
อันนี้ก็เหมือนรถไฟ
แต่มันก็เล่นได้นะครับ
รถไฟมันมีพวกอยู่ข้างหลัง
แล้วคลิปหน้าผมอาจจะ นำเสนอเกมที่แบบคนไทยเล่นน้อยมากนะ แล้วพวกที่แม่งแคสอยู่แม่งก็มัวนิ่มชิบหายนะ
พอพี่หนู
บางทีมันก็แค้นไม่เป็นนะครับ
เพราะมันพวกของพี่
แล้วแม่งก็ไม่รู้ว่า
พอพี่ก็
ถึงมันจะรู้วิธีการแบบปั๊มของแต่แม่งใช้ไม่ได้นะ
มันก็กินไม่ได้จ้ะ
แต่พวกเราก็อาจจะแบบ กาเกียนนิดนึง
ได้พี่แน็ก
นะ
แล้วก็ เอาไปกินเล่น แล้วแต่ก็มัด
แต่พวกเราก็มี เพื่อนเยอะพอสมควรพวกเราก็รู้เยอะกว่าพวกนั้นด้วยนะพวกนั้นอาจจะไม่รู้เซิร์ฟอะไรบางอย่าง งั้นผมจะเฉลยเกมในเกมชื่อเกมเลยนะเกมโกจูเปียนเองนะ และคนที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะอันนี้พูดเผื่อไว้เฉยขี้เกียจพูดตอนท้ายรายการนะ
วันนี้ก็ฆ่าบอสยากหน่อยนะเพราะมันแหลกนะครับถ้าผมไม่แหลกป่านนี้ผมฆ่าได้แล้วนะครับ
มันปัญญาอ่อนมากอะเวลาฆ่าบอส
ผมขอจบ
ที่แบบ
เพียงพูด
กากเกียนกันเจอ
จบคลิป
สำหรับวันนี้สวัสดีครับ